ขอขอบคุณคุณแทนโวลส์คุณชอกรหนึ่งทับสองนภัสอรามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ วี บี ซี คุณเอคาชิเทส และคุณคิมมี่ณัฐวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป Deck Profile ของ Format Premium กันนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าตามปกคลิปเลยนะครับ ก็คือ Deck Profile Premium ของ Majesty Lord Blaster ที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าถามผมเนี่ยว่า Premium Majesty เนี่ยยังเล่นได้ไหมผมก็บอกว่าพอถูไถแล้วกันนะครับ แต่คงสู้ Deck top top ณตอนนี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นเองครับแต่ถึงกระนั้นนะครับ deck นี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับสำหรับมือใหม่ที่อยากลองจับพรีเมียม deck มันจะเป็นยังไงกันก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ งั้นผมขอเริ่มที่เกรดสามของเรานะครับ ก็คือตัวเอกของเราเลยก็คือ Majesty Lord Blaster ภาค V สี่ ใบนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามี Blaster Blade กับ Blaster Dark นะครับอยู่ใน soul การ์ดใบนี้ Critical บวกหนึ่งนะครับ และถ้าอยู่ช่อง Vanguard มันจะบวก ห้าพัน Drive บวกหนึ่ง ตลอดเกมนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่อง van หรือ rear ก็มี สอง cri ถ้าเกิดอยู่ช่อง vanguard มันก็จะยืน หมื่นแปดพัน และตี สาม Drive ตลอดเกมนั่นเองนะครับก็ skill สองของมันนะครับ เมื่อตีเอา rear guard สองใบเข้า soul ครับ ได้ Imaginary Gift Force สอง ใบนั่นเอง เก่งกว่า Majesty ภาค D นั่นเองครับ เพราะว่าอันเนี้ยไม่จำกัดว่าเราต้องเอา Blaster Blade หรือ Dark เข้า soul เราเอา rear guard ใบไหนก็ได้เข้า soul ก็จะได้ Gift Force ฟรีๆถึง สอง ใบนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเก่งมากๆครับกับ Majesty Lord Blaster ต่อมานะครับก็คือเกรดสองนะครับ ก็เริ่มที่ Blaster Blade Format ของ Overdress สี่ ใบนั่นเองนะครับ Blaster Blade Format Overdress นะครับค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า skill แรกในช่อง Vanguard Counter Blast หนึ่ง retire rear guard ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ใบ และถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มี rear guard เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบกับ skill ในช่อง rear guard เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard Counter Blast หนึ่ง retire rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าของอีกฝ่ายหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ใบเนี้ยค่อนข้างภาษีดีกว่า Format V อย่างหนึ่งครับ ตรงที่ว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ call rear guard มาเราได้จั่วด้วยนั่นเองนะครับ อีกอย่างนะครับ Blaster Blade Version V Series A-Tech บวก cri ถ้ามี rear guard สี่ใบมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นั่นเองครับ เลยใส่เป็นใบนี้ดีกว่า อย่างว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ call rear guard มาก็ได้จั่วด้วยนั่นเองนะครับ เลยใส่เป็นสี่นะครับ เกรดสองใบต่อมานะครับก็คือ Blaster Dark นะครับสี่ใบนะครับ Blaster Dark V Series นะครับค่อนข้างเป็น Blaster Dark ที่เก่งมากๆเลยครับ เพราะว่า skill แรกนะครับ van หรือ rear Counter Blast หนึ่งอีกฝ่ายเลือก retire rear guard หนึ่งใบ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว กับเอฟเฟกต์สองมันนะครับก็คือถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard นะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับการ์ดใบนี้ได้ drive บวกหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับ Blaster Dark ของ Format D Series นะครับที่ต้อง Counter Blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบ เพื่อที่จะ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ได้ drive ด้วยเนี่ยการ์ดใบนี้ค่อนข้างดีกว่ามากนะครับแค่ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบก็ได้ Twin Drive ก็เท่ากับว่าเสียทรัพยากรน้อยกว่าไม่ยากนะครับตอนต้นเกมนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Blaster Dark นะครับสี่ใบนะครับต่อมานะครับก็คือใบนี้เลยครับ Star Core Temperature นะครับ สาม ใบนะครับของ Format V Series นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง Van หรือ Rear Counter Blast Soul Blast หนึ่งนะครับ เอาการ์ดที่ชื่อ Blaster หรือ Normal Order การบรรจบแห่งแสงและความมืดจาก Drop Zone อย่างละ หนึ่ง ใบนำขึ้นมือครับก็เอฟเฟกต์สองมันนะครับก็คือถ้าเรามี Vanguard เป็น Blaster นะครับการ์ดใบนี้ได้รับ boost นั่นเองนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่ใส่นะครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมใส่มันถึง สาม ใบ เพราะว่าอย่างแรกนะครับก็คือมันช่วยรีไซเคิลของนะครับแล้วก็ recycle order แถมยังเป็นตัว boost หมื่นด้วยก็ไม่แปลกเลยครับที่เอามาใส่นะครับเพราะว่ามันเอามาใช้ combo คู่กับ จี บี ทรี ของ Crystal Luster ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเกรด สอง ของ Royal Paladin ที่เก่งที่สุดใน V Series อย่าง Rivaro นั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard หรือ rear guard จากบนมือ Counter Blast หนึ่งครับเลือกการ์ดเกรด สอง หนึ่งใบจากใน deck call ลงช่อง rear guard ที่ว่างครับจากนั้นสับกอง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดหงายหน้าใน Damage Zone นะครับก็ Soul Blast หนึ่งแทนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า Rivaro นะครับเป็นการ์ดปูบอร์ดดีๆ แถมยังเปลี่ยนค่า cost เป็น Soul Blast ได้ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดหงายหน้าใน Damage Zone นั่นเองนะครับก็เอามา call ได้ทั้ง Blaster Blade Blaster Dark หรือ Star Core Trumpeter หรือ Ryu หรืออะไรก็แล้วแต่ได้นั่นเองนะครับเลยใส่มันถึง สาม ใบนะครับต่อมาครับริวสองใบนะครับไอใบเนี้ยก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้รับ boost จาก Blaster Friend บาเกาหรือ Floral Paladin Floor เกานะครับการ์ดใบนี้บวก สามพัน นะครับถ้า boost โดยตัวคริหมาหรือ Floor เกาของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวตี หมื่นหกพัน แต่ว่าถ้าเกิด boost โดยบาเกานะครับก็จะเป็นตัวตี หมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับเมื่อเราได้รับ boost จาก Blaster Friend บาเกาหรือ Floral Paladin Floor เกานะครับก็จะได้รับ skill ก็คือ Counter Blast หนึ่งนะครับเอาเข้า soul นะครับเมื่อจบ battle ที่มันตีนะครับ call Blaster Blade ร่างแรกจากในกองนะครับลงช่อง rear guard นะครับ จากนั้นนะครับสับกองนะครับและ Blaster Blade ใบนั้นบวก สามพัน นะครับก็ Blaster Blade เราจะเป็นตัวตี หมื่นสามพัน นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเจ้านี่ยังมีประโยชน์อยู่นะครับในการปั่น wave และก็แห่ช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ Normal Order ครับก็คือการประจบแห่งแสงและความมืดนะครับใส่แค่ใบเดียวพอครับเพราะว่ามันวนได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า Normal Order แบบนี้นะครับสามารถใช้เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ ถ้าสมมติว่าเรามี Blaster Blade อยู่ในช่อง Vanguard หรือ rear guard นำ Blaster Dark ขึ้นมือ หรือถ้าเรามี Blaster Dark อยู่ในช่อง Vanguard หรือ rear guard นำ Blaster Blade ขึ้นมือ หรือถ้าเรามี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ในช่อง Vanguard หรือ rear guard นำ Majesty Lord Blaster ขึ้นมือนั่นเองครับ ก็เป็นการ search หาของนั่นเองนะครับ Wing Gao Brave V Series สาม ใบนั่นเองนะครับ เมื่อ boost หรือตีฮิตนะครับ เปิด top เจ็ดนะครับ และนำการ์ดที่มีชื่อว่า Blaster ขึ้นมือนะครับ จากนั้นสับกองนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นการ์ด search ของ Blaster ที่ดีมากๆเลยครับสำหรับ Wing Gao Brave นะครับเลยใส่มัน สาม ใบนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Blaster Friend บาร์เกานะครับสี่ใบนะครับไอ้เจ้านี่ก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับ เพราะว่าขอแค่มี Blaster Blade ร่างแรกนะครับ พอลงแถวเดียวกับมันนะครับ ก็จะได้ Counter Charge หนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดหงาย dam ง่ายๆใบหนึ่งเลยนะครับ แถมเอามาใช้คู่กับริวเกตสองในการ boost เพื่อ call Blaster Blade ลงช่องเดียวกับมัน เพื่อที่จะทำการหงาย dam ได้ด้วย ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Blaster Friend บาเกานะครับเลยใส่มันสี่ใบนะครับ ใบต่อมานะครับก็คือการ์ดจาก Format Overdress อย่างเจ้ามุกเกนนะครับใส่มัน สี่ ใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับถ้า vanguard เราเป็น Blaster ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเปิด top สองนะครับและ call ลงมาในสภาพ rest และนำการ์ดที่เหลือลง drop zone นะครับเอาตรงๆนะครับ deck Majesty Lord Blaster มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราไม่มี rear guard สองใบยัด soul เราก็จะไม่ได้ Gift Force สองใบนั่นเองนะครับการ์ดอันนี้ก็เลยใส่มาเพื่อปูบอร์ดนะครับเพื่อเอา rear guard มายัด soul ให้กับ Majesty Lord Blaster อย่างเดียวนั่นเองสำหรับเจ้ามุกเกนนะครับเลยใส่มันสี่ต่อมานะครับเกณฑ์หนึ่งใบสุดท้ายก็คือ พี จี overdress หนึ่งใบนะครับไอ้นี่เอามาใช้คู่กับมารอนอย่างเดียวนั่นเองเพราะว่าตอนเราใช้ G guard มารอนนะครับแล้วก็เอาเจ้านี่มาการ์ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือนะครับถ้าเรามีการ์ดบนมือสองใบหรือน้อยกว่านะครับซึ่งในเคสนี้นะครับสองใบหรือน้อยกว่าก็คือมีมือหนึ่งใบนั่นแหละครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับเอามากันในช่วงแบบเกือบเฉียดตายนั่นเองครับสำหรับเจ้า พี จี overdress นะครับตัวเริ่ม Wing Gal Brave Original Series หนึ่งใบนั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะแย้งกับผมนะครับว่าพี่ครับใส่ตัวเริ่มภาค V ไม่ดีกว่าหรอครับอะไรอย่างนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองนะครับเจ้านี่ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มที่ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าขอแค่ boost blaster hit เอาเข้า soul แล้วก็ search blaster หนึ่งใบขึ้นมือนะครับก็เรียกได้ว่า search การ์ด blaster เอามาทำ combo ต่อหรือ search เกรดสามของเราอย่าง Majesty Lord Blaster ได้ในช่วงต้นเกมได้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับเจ้าวิงเกลเบฟร่างแรกนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ trigger นะครับได้แก่ over trigger ใบนี้นะครับถ้าเกิด drive เจอนะครับ rear guard เรา drive check ได้นะครับ คริทริงสไตร์นะครับสี่ใบนะครับ Floral Paladin Florgal สี่ใบนะครับซึ่งเป็นคริหมา Florgal ยอดฮิตของเรานั่นเองที่มี skill ก็คือเมื่อจบการ battle ที่ unit ที่ชื่อ Blaster Blade ตี Vanguard นะครับ counter blast หนึ่งนะครับเอา Blaster Blade stand นะครับแล้วการ์ดใบนี้ก็วนกลับกองนะครับก็เป็นคริวนกลับเข้ากองนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคริพลัง ห้าพัน แต่ว่าบอกได้เลยว่าเจ้า Floral Paladin Florgal ถือว่าเป็น Critical Trigger ที่เก่งมากๆเลยครับในการตีลุกตีลุกหรือแห่นั่นเองนะครับ พี จี Draw Trigger สาม ใบนะครับอันนี้คงไม่ต้องบอกหรอกครับแล้วก็ Heal Guardian นะครับ Innocent Ray Dragon การเป็นนี้ก็มีข้อดีอยู่นะครับคือเอามาการ์ดในช่วงแบบต้นเกมที่อีกฝ่ายแห่มานั่นเองนะครับก็คือจะมอบ skill ให้กับ Vanguard เกรดสองกับเกรดหนึ่งของเราก็คืออย่างแรกนะครับจนจบ turn นี้นะครับ Vanguard ของเราบวกหมื่นหรือเราจะเลือก unit อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับลบสอง cri นั่นเองนะครับก็อีก skill หนึ่งครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดใน damage zone เลยก็ยิง dam เราหนึ่ง dam นั่นเองนะครับก็เลยได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆหรือถ้ารันทดจริงๆก็คือเอามา ride นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเกรดสามนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ G Zone นะครับก็เริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยนะครับก็คือมังกรต้นกำเนิดอักโนสนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมเอามาใส่นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือมันพอเอามาเล่นได้นั่นแหละครับก็คือเข้าสู่ช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง call การ์ดกี่ใบก็ได้ลงช่อง rear guard แล้วจั่วสามนั่นเองนะครับกับอย่างที่สองที่ผมใส่มานะครับก็คือ text ใน G Zone ของมันนะครับก็คือเราจะไม่ต้องจ่ายค่า cost ในการ stride นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆนะครับกับอักโนสนะครับต่อมานะครับก็คือ G Unit ที่เก่งที่สุดใน Royal Paladin ณตอนนี้นั่นเองนะครับก็คือเจ้า Crystal Luster สี่ ใบนั่นเองนะครับเทคแรกครับ Text Act นะครับหงาย G Unit ใบไหนก็ได้หนึ่งใบนะครับแล้วการ์ดใบนี้จะได้รับ skill ของ Vanguard ของเรานะครับก็คือได้ skill Hard นะครับก็คือก๊อป skill มา ดุนๆเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเก่งมากๆกับ Crystal Luster กับ skill สองนะครับ G Break สามนะครับ ถ้าเรามี unit เกรดสอง สามใบหรือมากกว่าในสนาม อีกฝ่ายต้อง call Guardian สามใบนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าในยุคพรีเมียมที่ stride แค่ทีสองทีก็แทบทำเอาเราเกือบปางตายได้นะครับ การ์ดใบนี้ถือว่าเป็น main หลักในการ stride ของเรานั่นเองครับกับ Crystal Luster นะครับแกนสล็อตสองใบนะครับ ในอดีตนะครับถือว่าเป็นการบุกต้นเกมและก็ท้ายเกมที่ดีมากครับ เพราะว่ามันตีสี่ drive ได้แบบง่ายๆ ขอแค่มี Heart เป็น Blaster หรือ Alfred กับเมื่อตีมันจะหงาย dam นะครับ และมีการหงายหน้าอยู่ใน G Zone เป็น Critical บวก หนึ่ง แต่ skill ที่ว่ามาทั้งหมดแทบจะไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ skill สองนะครับ ก็คือหงายหน้าใน G Zone ใน turn ของเรานะครับ Blaster Blade ของเราจะได้รับ Resist นั่นเองนะครับ ก็คือเอามาใช้แค่นั้นเลยนั่นเองนะครับ ก็คือเอามาหงายให้กับ Crystal Luster นั่นแหละครับ ใส่มัน สอง ใบนะครับ G Unit Alfred สอง ใบนะครับ skill Act ของมันนะครับ one per turn G Break สอง Counter Blast หนึ่งหงายตัวมันเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามี Heart เป็น Alfred หรือ Blaster นะครับ Blaster Blade ของเรานะครับ ตอนตีครั้งแรกจะได้รับ Twin Drive แล้วก็บวก สามพัน นั่นเองนะครับ ก็คือ Blaster Blade เราจะตี หมื่นสามพัน แล้วก็ได้ Twin Drive ตอนตีรอบแรกนั่นเองนะครับ นั่นอันที่ผมได้ใช้ทีนะครับ เจ้า Alfred Preserver นะครับ ต่อมานะครับก็คือ Twin Sword สอง ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Twin Sword นะครับก็มีเอฟเฟกก็คือเมื่อตี vanguard นะครับตอนที่ได้รับ boost counter blast หนึ่งหงาย G Zone ใบไหนก็ได้ หนึ่ง ใบ ในเคสนี้หงายแกนสล็อตก็ได้นะครับหรือหงายตัวมันเองก็ได้หรือหงายอะไรก็ได้นะครับ เลือก call การ์ดเกรดสองจากใน deck สอง ใบนะครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองนะครับกับ text auto vanguard อีก text นึงนะครับถ้าเกิดมี rear guard ของเราลงมาจาก deck นะครับ unit นั้นบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone ก็ถือว่าเป็น finisher ดีๆ อีกหนึ่งใบเลยนะครับสำหรับเจ้า Twin Sword นะครับต่อมาในส่วนของ G Guardian นะครับเริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยมาสเกลนะครับเอามาหงาย G Guardian แล้วถ้าเกิดเรามี unit ในแถวหน้านะครับบวกหมื่นนะครับเป็น shield สองหมื่นห้าพันนะครับการ์ดใบนี้นะครับก็เป็นตัวช่วยเร่ง G Break สามนะครับเอามาใช้ combo คู่กับ Crystal Luster ให้การ์ดสามใบ up นั่นเองนะครับมารอนสองใบนะครับเอฟเฟกของมันนะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ soul blast หนึ่งนะครับถ้าเรามี vanguard เป็น Alfred หรือ Blaster นะครับ soul blast หนึ่งครับเลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่านะครับ call ลงช่อง Guardian และ unit นั้นบวก ห้าพันนะครับก็สามารถเอามา call การ์ดมาการ์ดเพิ่มได้ในเคสนี้ก็คือไอ้พวกเกรดหนึ่ง shield หมื่นของเรานะครับเอามาเป็น shield หมื่นห้ากับ shield สามหมื่นหรือถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ปางตายจริงๆนะครับก็ call พี จี overdress มาการ์ดได้นั่นเองนะครับและแล้วก็มาสู่ G กาบใบสุดท้ายนะครับใบล่าสุดของชุด Premium Collection ชุดล่าสุดนั่นเองครับก็คือใบนี้ สอง ใบเอฟเฟของมันนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับเลือกเกรดสอง หนึ่งใบของเรานะครับ shield บวกหมื่นจากนั้นได้รับ skill นะครับก็คือเมื่อ Intercept counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับแล้ว unit ของเราจะไม่ถูกคิดนั่นเองครับก็คือเปลี่ยนเกรดสองของเรานะครับให้เป็น พี จี แถมมี shield หมื่นด้วยนั่นเองนะครับตอนแรกผมลังเลนะครับว่าจะใส่มันดีไหมเพราะว่ามันค่อนข้างกิน blast นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับผมกลัวตายมากกว่านั่นเองครับเลยเอามาใส่เผื่อไว้นั่นเองครับสองใบ และนั่นแหละครับก็คือ Deck Profile ของ Majesty Lord Blaster ใน Format Premium ของผมนั่นเองนะครับหลังจากนี้นะครับจะไปการสาธิต combo ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาสู่ช่วงสาธิตการเล่นผ่านการเล่นจริงนั่นเองนะครับ ก็ draw ครับ และก็ทำการ ride เป็นบาร์เก่าครับ แน่นอนนะครับว่าการเล่นนะครับ แนะนำให้ ride เป็นตัวที่ติดชื่อ Blaster ดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับ ถ้าเริ่มก่อนก็ล่อให้เขามาตีให้เราได้ dam นะครับ ถ้าเริ่มหลังก็สามารถเอามา boost ให้ใช้ skill วิงเกาเบรฟได้นะครับและแน่นอนครับวิงเกาเบรฟครับเป็น Forerunner ขยับลงมาครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จบ turn ครับ และโดนตีไปหนึ่ง damage ครับอิชอืม blaster blade ไปซะแล้วนะครับหนึ่งใบนะครับ จากนั้น turn ของเราครับจั่วการ์ดครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ride ครับเป็น blaster dark นั่นเองนะครับ ในเคสนี้นะครับเราจะกด counter blast ของ blaster dark ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ผมไม่กดเลยกัน และทีนี้เราก็จะเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ ในเคสนี้เราทิ้งมุกเกนครับ เพื่อที่ blaster dark จะได้ twin drive นะครับ ในกรณีที่อีกฝ่ายไม่มี rear guard นั่นเองนะครับ ก็ตีครับ หมื่นห้าพัน twin drive ครับ blaster blade critical trigger ครับ ส่งผลทั้งหมดให้กับ Vanguard ครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายนะครับไม่การ์ดนะครับวิงเกลเบรฟครับ เข้า soul ครับ search การ์ดหนึ่งใบครับที่เป็น blaster นะครับ ซึ่งในเคสนี้เรา search Majesty Lord Blaster ดีกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าเอามาเป็นค่า cost ในการทิ้ง stride นั่นเองนะครับ จากนั้นสับกองครับ หลังจากนั้นครับเราจบ turn ครับแล้วโดนไปสอง damage นะครับอิชอ่าอิชอืมโอเคครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับทำการ ride ครับเป็นพระเอกของเราครับ Majesty Lord Blaster แล้วก็ Imaginary Gift Force หนึ่งครับ ให้ช่องนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ call มุกเกนลงมาครับ กด skill ของมุกเกนครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ซึ่งในเคสนี้ครับเราจะทิ้งการ์ดใบไหนก็ได้นั่นเองนะครับ ในเคสนี้เราทิ้ง Blaster Blade แล้วกันนะครับ เปิด top สองครับอืมเอ่อในเคสนี้นี่เราวาง Blaster Dark กับ r i v a l o ไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมเอามาเข้า soul นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ call Blaster Blade ครับ Blaster Blade ก็จะได้ Force ไปนั่นเองครับ ในเคสนี้นะครับเราจะไม่ call Floor เก่าตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรามี Blaster Blade แค่ใบเดียวไงครับ ก็เราจะทำให้ Majesty เรายืน หมื่นแปดพัน ก่อนนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก wave แรกครับ สองหมื่นแปดพัน ครับ ตีไปก่อนครับ แล้วก็ Majesty ตี หมื่นสามพัน skill ครับ ยัด soul ครับ เอา Rivalo กับ Blaster Blade เข้า soul ครับ ได้ Imaginary Gift Force สอง ใบนั่นเองเอ่อเคสนี้เราวางไว้ตรงนี้กับอีกอันหนึ่งวางให้ van ครับ ก็ van ก็จะตี สองหมื่นแปดพัน สอง cri สาม Drive ครับ Triple Drive ลูครับ ริวาโลครับ แล้วก็ Majesty Lord Blaster นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราโดน dam ไปนั่นเองนะครับอ่ะ no guard ไปอึชอ่าวิงเกาเบรฟไปแล้ว สอง ใบนะครับ การ์ดนะครับก็สมมุติแล้วกันนะว่า พี จี ครับ ทิ้งริวาโลครับ และก็สุดท้ายนะครับเราก็ใช้ G guard นะครับ ใช้ Q Guardian ของเรานะครับเอาใบไหนการ์ดดีเนาะ เอ่อเอามารอนแล้วกันครับ เอามาการ์ดครับ แล้ว Soul Blast นะครับอ่าสมมุติว่าเราเอา Blaster Friend บัคเกาไปการ์ดแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น shield สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับอุชนี่เราก็จะมี G Zone หงายหน้าแล้วครับหนึ่งใบนะครับ จากนั้นนะครับ Stand and Draw อืมได้ Star Core Trumpeter ครับอืมเอามาทำ combo ได้อยู่ครับ ทิ้ง Majesty Lord Blaster ครับ Strike Generation เป็น Crystal Luster ครับ แน่นอนนะครับว่าสกิลของ Crystal Luster นะครับสกิล Act หงายการ์ดหนึ่งใบใน G Zone นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมเลือกหงายเจ้า Grand Slot นั่นเองนะครับ เพื่อให้ Blaster Blade เรามี Resist นะครับ และก็จะเป็นการก๊อปสกิล Hard นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็ call เจ้านี่เลยก็ได้ครับเอ่อ Star Core Trumpeter ครับ แล้วก็กดสกิลครับ Counter Blast หนึ่งครับ Soul Blast หนึ่งครับ แล้วก็เอา Blaster จาก drop ขึ้นมือ หนึ่งใบครับ กระดึบขึ้นมาครับ Call for เกาครับ แล้วก็ Blaster Blade นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า Generation Break สาม ของ Crystal Luster ก็กดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็มีการหงายหน้า สอง ใบนับนี่ด้วยนะครับ เป็น สาม Generation Break สาม ทุกเลนที่ตีนะครับ อีกฝ่ายต้องการ์ด สาม ใบนะครับ เพราะว่าเรามี unit เกรดสองขึ้นไป สาม ใบหรือมากกว่านั่นเอง เริ่มจาก wave แรกครับ หมื่นสี่พัน ครับ อีกฝ่ายการ์ด สาม ใบ up ครับ wave สองครับ ขอให้ Crystal Luster ตีก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนครับว่าก๊อปสกิลมาเจสมานะครับ ก็ต้องเอา rear guard สองใบยัด soul เพื่อเอา Gift Force นะครับ ก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ถ้าไม่นับ boost นะครับ มันจะตี สามหมื่นสามพัน สอง cri สี่ Drive ครับ แล้วก็เอายัด soul เข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะมอบ Imaginary Gift Force สอง ใบให้กับ unit ของเรานะครับ ในเคสนี้ผมให้ Blaster Blade ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Crystal Luster มันตีถึง ห้าหมื่นสามพัน สอง cri สี่ Drive แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นั่นเองนะครับ แถมขอการ์ดสามใบด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ First check ครับ Over Trigger ครับดวงดีจริงๆครับ Move ครับร้อยล้าน Blaster Blade ครับ จั่วหนึ่งครับ Second check ครับ Critical Trigger ครับบวก ห้าพัน ให้ Blaster Blade และ หนึ่ง Critical นะครับ Third check ครับ Critical Trigger ครับ บวก ห้าพัน ให้ Blaster Blade และก็อีก หนึ่ง Critical ครับ แล้วก็ Final check ครับ เป็นบาเก่านั่นเองนะครับ ก็โอเค หลังจากนั้นครับให้ Blaster Blade ตีครับร้อยล้านกับ หกหมื่น กับอีก สาม cri ครับ ตีครับ แน่นอนครับว่าผลความสามารถเพิ่มเติมของ Over Trigger Drive Check ได้อีกรอบนะครับ Drive Check ครับ ได้ พี จี ครับ แล้วก็กด Text Floor เก่าครับ Counter Blast ครับกึบกลับไปครับ ลุก แล้วก็ Shuffle นะครับ Blaster Blade ครับ ตีอีกรอบหนึ่งครับร้อยล้านหกหมื่นกับอีก สาม cri ครับ Drive Check ครับ Blaster Dark ไม่มี Trigger แล้วก็จบ turn ครับ ลงไปวางที่ G Zone นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการโจมตีของ Blaster Blade เมื่อกี้นี้นะครับ ทั้งรวมถึงตีลุกของ Floor เก่าด้วยเนี่ย อีกฝ่ายต้องใช้การ์ดบนมือถึง หก ใบเพื่อการ์ดมาเลยนั่นเองครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่า deck deck นี้นะครับเป็น deck พรีเมียมแบบ casual fun fun เอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่า deck นี้ยังมีกลิ่นอายเก่าๆของ deck Blaster ในยุค G ด้วย บอกได้เลยว่า deck นี้สามารถเข้าใจได้อย่างง่าย ๆ เลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ Deck Profile Premium Majesty Lord Blaster นะครับบอกได้เลยว่าเป็น Deck Premium ที่ค่อนข้างเล่นสนุกในมุมของ Casual นะครับแถมยังเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่า deck นี้ยังมีกลิ่นอายของการเล่นของ Blaster ในยุค G ด้วยทำให้เราสามารถเข้าถึงมันได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับการปั๊ม Force ของ Majesty Lord Blaster กับการก๊อป Skill Heart ของ Crystal Luster ด้วยทำให้ deck นี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้สนุกมากๆเลยครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย